รสนิยมชอบรถเก่าๆ คล้ายสาวหม้ายกระดังงาลนไฟ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้คนเล่นรถทุกวันนี้ยังคงควานหารถมีอายุมาเล่นกันอยู่ แต่ถ้าการต้องทนทรมานทรกรรมกับการขับไปซ่อมไป ไม่ใช่คำตอบของคุณ เราขอเสนอ 10 รถหน้าแก่ที่ถึงแม้จะไม่เก่าแต่หน้าเก๋าใช้ได้ จะรออะไรล่ะ เริ่มกันที่ อันดับที่ 10 Chevrolet SSR รถปิกอัพหน้าตาสุดเร้าใจลุงคันนี้มีชื่อว่า Chevrolet SSR มาจากคำว่า Super Sport Roadster รถคันนี้อ้างอิงดีไซน์มาจากรถ Chevrolet Advanced Design Pickup ในปี 1954 ที่มีความโค้งนูนและเน้นโป่งของล้อที่ยื่นออกมา ลักษณะอย่างกระจังหน้าและไฟกลมก็เด่นครับ เห็นได้ชัดว่ามีแรงบันดาลใจมาจากไหน ถึงจะเน้นที่ความเก่า แต่ที่จริงแล้ว SSR ก็มีคุณสมบัติทุกอย่างที่มีในชื่อของมัน อย่างความเป็นรถสปอร์ตที่ได้เครื่องเวกเตอร์ V8 ขนาด 5.3 ลิตร ผลิตกำลัง 300 แรงม้า แถมมาด้วยหลังคาแข็งเปิดประทุน ให้สมกับการเป็นรถ roadster สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถต้องบอกว่าครบครันคู่ควรกับการเป็นรถสปอร์ตในปี 2003 จริง ๆ ครับ อวทสม แอร์วิทยุเทป CD Max และเบาะไฟฟ้ากับอีกสารพัดของอำนวยสะดวก ในรุ่น Minor Change ตอนปี 2005 มีการปรับเครื่องยนต์ให้เป็น LS2 V8 390 ม้า พร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้ไปขี่กระชากใจกัน SSR ทำตลาดตั้งแต่ปี 2003 ถึงปี 2005 แม้จะเป็นเวลาที่ไม่มาก แต่ก็มีการผลิตรถออกมาถึง 24,112 คัน สำหรับรถนอกสายตากระแสหลักแบบนี้ถือว่าเยอะใช้ได้เลยครับ อันดับที่ 9 Ford Mustang ถ้าไล่นับชื่อรถอเมริกันที่นึกออก Mustang คงเป็นชื่อแรก ๆ ที่ถูกเอ่ยถึง ด้วยความที่มีหน้าตาสุดเซ็กซี่ และมีประวัติอันยาวนานตั้งแต่ปี 1965 ถึงแม้สายการผลิตรถ Mustang จะไม่เคยหายไปไหน แต่จริง ๆ แล้วหน้าตาของมันมีการพัฒนามาโดยตลอดครับ จนถึงช่วงหนึ่ง มันแทบจะไม่เหลือลายเซ็นเดิมจากยุคแรกเริ่ม จากรถ Mustang กลายเป็นรถมัสตาร์ดไปซะงั้นครับ จนในปี 2005 Mustang เจเนเรชันที่ 5 ก็ได้ออกมาเผยตัว ครั้งนี้ทาง Ford ได้เลือกนักออกแบบนามว่าซิด รามนาเรส มาจับจดการสร้าง Mustang รุ่นใหม่นี้ โดยใช้หลัก Retro Futurism ที่เน้นดีไซน์แบบย้อนยุค เรียกได้ว่ามันใช้ความหล่อที่พ่อแม่ให้มาได้ถูกวิธีสักที จากการเปิดตัวเจเนเรชันที่ 5 มาจนถึงปัจจุบัน gen ที่ 7 นี้ มันยังคงเอกลักษณ์ของ Mustang แบบเรโทรเอาไว้ครับ ภาพรวมมันยังเป็นรถวางหน้า fastback แบบดั้งเดิม แต่รายละเอียดหลาย ๆ อย่างก็มีการปรับปรุงให้ทันยุคสมัย ถ้าอยากฟังข้อมูลลึก ๆ เราทำไว้แล้วใน The All American Series Ford Mustang ไปหาดูกันได้ในช่องนี้เลยครับ อันดับที่ 8 Dodge Challenger หากเรานับนิ้วชื่อรถอเมริกัน แล้วเจอชื่อมัสแตงไปแล้ว นิ้วต่อมาที่เราพูดถึงก็คงเป็น Dodge Challenger นี่แหละครับ ที่ไม่ว่าอีกค่ายจะงัดไม้ไหนมา ก็จะเฮโลทำตามๆกันไป Mustang ที่เป็นคู่แข่งแม้จะออกมาก่อน แต่มันก็คลานมาจาก pony car หรือม้าแคระครับ ก่อนจะเติบโตเป็นม้าป่า ผิดกับ Challenger ที่แม้จะโผล่มาครั้งแรกตอนปี 70 แต่ก็นับได้ว่ามันได้สายเลือด muscle car มาแต่กำเนิด รูปร่างทะมัดทะแมงของมันเข้ากับเครื่องยนต์สุดบ้าคลั่งทำให้มันโด่งดังในฐานะรถซิ่งของวัยรุ่นยุคนั้นได้เลยครับ แม้ว่าจะเป็นที่สนใจ แต่สุดท้ายหลังการปรับปรุงในช่วงปี 77 ก็ทำให้มันลดความเกรี้ยวกราดลงครับ กลายเป็นรถบ้านๆคันหนึ่ง ความนิยมก็หมดไป และหายไปจากท้องถนนกว่า 30 ปี การกลับมาอีกครั้งในปี 2008 หน้าที่ของมันคือการสกัดขาฟอร์ดด้วยการใช้ไอเดียเดียวกันมาแข่งครับ Challenger Generation ที่ 3 เปิดตัวที่ Chicago Auto Show เป็นรถคูเป้ 2+3 ที่นั่ง ที่ดึงจุดเด่นอย่างกระจังหน้าและไฟคู่ แบบที่สามารถทำให้ชายหนุ่มช่างยนต์ใจละลาย มาบรรจุในรถคันนี้ หลังจากทำรุ่นจำหน่ายออกมายาวนานกว่า 1 ทศวรรษ หน้าตาแก่ๆแบบนี้ก็กลายเป็นความเร้าใจของกระทาชายวัยคะนอง ที่ไม่ได้มองดูว่ามันแก่อีกต่อไปแล้วครับสำหรับเนื้อหาเพิ่มเติมก็ดูได้ในช่องเราเลย ฮะ ยังไม่ได้ทำเหรอ งั้นช่วยคอมเมนต์เอาไว้หน่อยครับ ว่าอยากฟังรุ่นนี้ไหม feedback ของพวกท่านที่มีต่อหนุ่มกล้ามแน่นคันนี้ จะให้เราขยี้เป็นเรื่องราวแบบใด อันดับที่ 7 Chevrolet Camaro เรายังคงอยู่กับรถอเมริกันสุดอันตรายอีกหนึ่งคันที่ไปโผล่ในหลายที่ และยังอีกหลายยุคสมัย ทั้งในงานโชว์ สื่อบันเทิง และการแข่งอีกมากมาย ถ้าพูดถึงคู่แข่งเบอร์นวมเดียวกันกับ Mustang มีรถอีกหนึ่งคันที่เชฟโรเลตส่งเข้ามาวัดกระดูกมวยก่อนหน้า Challenger นั่นคือ Camaro ครับ ด้วยความกระทัดรัดแต่ก็ได้กำลังวังชา Camaro ยุคนั้นเลยได้ไปสู้ศึกในรายการแข่งขันหลายรายการครับ ทั้ง Trans Am และ Rally Camaro ได้สืบสายพงพันธุ์มาหลายรุ่นจนถึงปัจจุบัน แม้จะมี gap ว่างเว้นไปบ้าง แต่ก็ไม่นานนักครับ การกลายสภาพหน้าตาเลยมีให้เปรียบเทียบได้ชัดเจน ซึ่งส่วนใหญ่จะออกมาในทางรถสปอร์ตดูคมๆดุดัน จนกระทั่งการกลับมาของดีไซน์แบบ modern retro ในปี 2006 ที่นอกจากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่แล้ว ยังมีการยกเครื่องและแพลตฟอร์มให้ดีขึ้นกว่าเดิม ใน gen ที่ 5 นี้เรียกได้ว่าแทบจะยกจุดเด่นเกือบทั้งหมดของ gen แรกมาใช้ได้อย่างลงตัว กระจังหน้าตัว V สุดสปอร์ตกับไฟกลม ก็ดูเข้ากับเส้นสายตัวรถ และการกดทุกอย่างให้ต่ำลงก็ยิ่งดูปราดเปรียวครับ ดีไซน์ language แบบนี้ยังถูกยกมาใช้กับ generation ที่ 6 ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันครับ เร้าใจไม่ส่างเลย อันดับที่ 6 Ford GT กลับมาที่ Ford อีกครั้งหนึ่งครับ นี่แทบจะเป็นตอนของ All American Series แบบย่อยๆแล้วนะ แต่ถึงอย่างนั้นการจะพูดถึงรถที่หน้าตาแทบไม่ได้เปลี่ยนไปเลยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา จะไม่พูดถึง Ford GT คันนี้ก็ดูจะหยาบคายเกินไปครับ ถึงจะบอกว่าแทบไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดูแก่หรือเก่าคร่ำครึ เพราะในปี 1986 ที่ Ford ได้สร้างรุ่นแรกขึ้นมา เพื่อใช้ในการแข่งเลอมัง และรายการ Endurance อื่นๆ ก็นับได้ว่าเป็นรถที่น่าล้ำยุคล้ำสมัยไปมากแล้วครับ ปี 2002 ที่ Ford ได้เอารถเก่าสร้างชื่อกลับมาทำใหม่ เตรียมฉลองครบรอบ 100 ปีของ Ford รูปลักษณ์ภายนอก Ford GT ตัวใหม่ แทบไม่ได้มีอะไรต่างไปจาก GT40 เลย แต่จริงๆ แล้วมันเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน มีการเพิ่มขนาดตัวรถทั้งความสูงและความกว้างเข้าไปครับ มันเปิดตัวครั้งแรกในงานฉลอง 100 ปีของ Ford ในปี 2003 ก่อนจะส่งมอบรถจริงในปี 2004 จนถึงตอนนี้มันได้ออกรุ่นใหม่มาตลอดเลยครับ โดยที่หน้าตาแทบไม่ออกนอกกรอบเดิมของ Ford GT40 แต่ภายในนั้นได้เสริมพละกำลัง ความแกร่ง ความดุดันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน มันเป็นหนึ่งในซุปเปอร์คาร์ที่หน้าตาไม่เคยตกยุคเลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่ 5 นิสสัน Z400 ข้ามฟากโลกจากอเมริกาสู่ญี่ปุ่นกันบ้าง กับรถสปอร์ตสุดเร้าใจของนิสสันคันนี้ Z400 อยู่ในตระกูล Z Car Series ของนิสสันที่เราสามารถไล่เรียงย้อนความไปได้ไกลถึงปี 1976 ชื่อแรกเดิมทีแล้วคือนิสสัน Fairlady Z โดยคำว่า Fairlady หมายถึงหญิงงาม เป้าของ Z นั้นจึงมีมากกว่าศักยภาพที่มากที่สุด แต่ต้องมีความงามที่งามงด หลังจากเปลี่ยนผ่านยุคสมัยมาเนิ่นนานกว่า 50 ปี สิ่งที่เป็นแก่นหลักสำคัญของรถคันนี้ยังคงอยู่ไม่เคยเปลี่ยนครับ เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับว่านอกจากความแรงและการควบคุมรถที่ดี ก็คือหน้าตาของรถตระกูล Z ที่เปลี่ยนไปทุกโฉม แต่ความงามนั้นไม่เคยหายไป จนกระทั่งนิสสัน Z Proto ได้โชว์ตัวในปี 2022 หลายฝ่ายก็เริ่มเสียงแตก และเสียงข้างมากมักจะบอกว่ามันทุเรศจริงๆ ซึ่งผมมองว่ารสนิยมมันสอนกันไม่ได้ครับ ถ้าพูดถึงความตั้งใจแล้ว ทางนิสสันอยากจะอ้างอิงถึงดีไซน์ดั้งเดิมของนิสสัน Fairlady 240Z ที่เป็นต้นตำรับของตระกูลนี้ให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็น shape ของด้านหน้า ฝากระโปรง การวางฟอร์มของไฟและกระจังหน้า รวมถึงจุดที่หลายคนหงุดหงิดมากที่สุดอย่างไฟท้าย นั่นก็อิงกับ 240Z ทั้งสิ้นครับ ปี 2023 Z400 ตัวจริงก็ออกมาท้าทายกระเป๋าตังคนรักรถ และด้วยยอดขายทั้งสิ้นกว่า 1,900 คันในปีนั้นสำหรับรถราคา 66,000 ดอลลาร์ นี่ก็พอจะลบข้อครหาว่าเป็นรถหน้าตาไม่งามได้อยู่ครับ อันดับที่ 4 Mercedes-Benz G-Class ข้ามมาทางฝั่งยุโรป แม้จะเป็น Mercedes-Benz แต่จริงๆแล้วคนที่สั่งให้ออกแบบรถคันนี้เป็นกษัตริย์จากตะวันออกกลางอย่างมูฮัมหมัดเรซาชา ราชาคนสุดท้ายแห่งจักรวรรดิอิหร่านที่ต้องการรถสำหรับใช้ในกองทัพ และพระองค์เองก็ดูจะสนใจยี่ห้อเบนซ์เป็นพิเศษ เลยเกิดเป็นรุ่น G-Class ออกมาในปี 1972 และยังคงนำไปใช้ในกองทัพหลายประเทศ ทั้งอาร์เจนตินาและวาติกันครับ หลังจากพัฒนาอย่างทรหดมานานกว่า 7 ปี รถรุ่นนี้ก็ถูกเสนอให้จำหน่ายในฐานะรถพลเรือนในปี 1979 รูปทรงเหลี่ยมทื่อตรงเข้าใจง่าย ทั้งการดูแลและปรับปรุง อีกทั้งยังขับในทางทุรกันดารได้สะดวก เพราะจะกะระยะรอบข้างตัวรถได้ง่ายครับทำให้ตลอด 40 ปี มีเพียงบางรุ่นที่ทำออกมาเพื่อการใช้งานเป็นพิเศษ อย่างหลังคาถลก รถขับเคลื่อน 6 ล้อ หรือเป็นรถตอนเดียว แต่โดยรวมแล้วโมเดล G แทบไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างมีนัยสำคัญ จะมีก็แต่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ถูกยัดเข้ามาแบบเต็มรักตามสไตล์เบนซ์ก็อย่างว่าแหละครับ ของมันดีก็ไม่รู้จะไปขยี้ให้มันเสียทำไม อันดับที่ 3 Alpine A110 ถ้าพูดถึง Alpine รุ่นแรกที่ผมนึกถึงก็คือ A110 ครับ รถที่ไปคว้าแชมป์ World Rally Championship ในปี 1973 มาได้ และนี่ยังคงเป็นอีกหนึ่งผลงานขั้นเซียนของอาจารย์จิโอวานนี่ มิเชลติ นักออกแบบรถระดับตำนานอีกด้วย สำหรับ Alpine แล้วนี่เป็นวัตถุดิบชั้นดีในการรังสรรค์รถคันใหม่ ปี 2017 ในงาน Geneva International Auto Show Alpine ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ 4 ตา ใบหน้าคุ้นเคย มันยังใช้ชื่อว่า Alpine A110 ไม่มีอะไรชัดไปมากกว่านี้แล้ว สำหรับรุ่นนี้ถูกวางให้เป็นรถสปอร์ต High Performance เครื่อง 4 สูบเทอร์โบ วางกลางขับหลัง ตัวรถเป็น Full Body อลูมิเนียมน้ำหนักเบา กดน้ำหนักไปเพียง 1,100 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ส่งให้มันทำความเร็ว 0-100 ได้ใน 4.5 วินาที ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นจากกลุ่มความร่วมมือ เรโน นิสสัน มิตซูบิชิ อไลแอนซ์ โดยได้นิสสันช่วยพัฒนาเครื่องยนต์ตัวนี้ขึ้นมาครับ มันมีการพัฒนาในรุ่นต่อมาอีกหลายรุ่นครับ เริ่มจาก A110S ในปี 2019 และ A110R รุ่นที่พัฒนามาถึงจุดสูงสุดของศักยภาพรถ ส่วนรุ่นที่เหลือก็ตามสไตล์เมืองน้ำหอมครับ ทำเพื่อความสวยงามออกจุกจิกไปเรื่อย อันดับที่ 2 Mini Cooper ถ้าพูดถึงรถที่มีวิวัฒนาการน้อยมากๆอีกยี่ห้อหนึ่ง ก็คงจะนึกถึงแบรนด์นี้มาเป็นอันดับแรกๆเลยครับ กับ Mini Cooper รถยนต์สัญชาติอังกฤษที่เริ่มผลิตกันมาตั้งแต่ปี 1959 ตอนนั้นมันมีชื่อเรียกหลายชื่อตามผู้ผลิตอย่าง Austin Mini และ Morris Mini แต่ภายหลังก็มาใช้ชื่อของตัวเองแบบเก๋ๆว่า Mini ครับ จากการได้สิทธิ์ตั้งแบรนด์ของตัวเองในปี 1969 มินิได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น mini cooper จนถึงปัจจุบัน จากเหตุที่ยอดนักแข่งนามว่าจอห์นคูเปอร์สนใจรถคันนี้เลยตั้งชื่อมันตามนายจอห์น ที่เป็นแบบนั้นเพราะตาจอห์นเป็นเพื่อนสนิทกับเซอร์อเล็กซ์ผู้ออกแบบรถครับ แถมตาจอห์นก็เอา mini cooper ไปแข่งแรลลี่ที่มอนติคาร์โลชนะขาดลอยอีกด้วย ช่วงเวลาผ่านเลยไปมินิเองก็ผ่านมือเจ้าของหน้าใหม่ไปหลายคนจากการเทคโอเวอร์ตลอด 40 ปี ในปี 2000 BMW ก็รับไม้ต่อในการดูแลมินิ และตอนนี้เองครับที่มินิแบบที่เราคุ้นเคยก็เกิดขึ้น มินิแฮชและฮาร์ดท็อปเป็นฟอร์มหลักที่ BMW ได้ดีไซน์ขึ้นมา โดยรวมแล้วยังให้บรรยากาศแบบเดิมๆครับ กับเครื่องวางหน้าขับหน้าขนาดเล็ก แต่ก็ยังได้ห้องโดยสารที่กว้าง ขนาดตัวรถก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมมากนัก หลักๆแล้วจะเป็นการเพิ่มทรวดทรงของรถให้มีความโค้งมนลู่ลม ไฟหน้า ขอบ คิ้วต่างๆ ก็ปรับใหม่ให้ดูทันสมัย ภายในเองก็ยังเก็บดีไซน์ของคอนโซลและแผงหน้าปัดแบบเก่าไว้แบบครบๆครับ เกิดเป็นอัตลักษณ์ใหม่ของ mini cooper ในปัจจุบันนี้ design language แบบที่ BMW ได้สร้างขึ้น ถูกเอาไปปรับใช้กับรถรุ่นอื่นของมินิที่ใช้ชื่อตามรุ่นเก่าๆอย่าง Clubman ที่เป็นรถ Estate และ Countryman ที่เป็นรถ Crossover 5 ประตู ถึงรูปร่างจะเปลี่ยนไป แต่ก็ยังให้อารมณ์ความเป็น mini cooper อยู่ เก๋าจะจัด อันดับที่ 1 Fiat 500 บริษัทผลิตรถขนาดเล็กที่มีอิทธิพลขนาดใหญ่อีกเจ้าอย่าง Fiat ก็มีซีรีส์ที่ผลิตมายาวนานอีกรุ่นกับ Fiat 500 ที่ไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ ก็ยังคงไว้ด้วยความน่ารักกุ๊กกิ๊ก เศรษฐกิจยุคหลังสงครามที่พยายามทำให้ประเทศลืมตาอ้าปากได้ การคมนาคมก็เป็นสิ่งสำคัญครับ การทำรถขนาดเล็กนอกจากจะใช้ทรัพยากรน้อย ก็ยังสามารถลดราคาขายลงได้ รถหลายรุ่นของ Fiat ในยุคนั้นเลยออกมาในมาตรฐานเดียวกัน คือคันเล็กขับง่ายซื้อได้ถูก แต่รุ่นที่วางขายมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็เห็นจะมีแต่ Fiat 500 นี่แหละครับ ทุกอย่างเริ่มจากที่รถซิตี้คาร์3ประตูทำยอดขายได้ดี การสร้างแพลตฟอร์มรถเล็กๆ รุ่นต่อมาเลยถูกพัฒนาในช่วงปี 2004 โรเบโต จิลิโตได้ออกแบบ concept car ที่ชื่อว่า Centro Stile Fiat ขึ้นมา รถคันนี้มีจุดร่วมหลายอย่างที่ชวนให้นึกถึง Fiat 500 มากๆครับ ในปี 2007 ก็ได้มีการผลิตรถจริงออกมา มีการปรับสันมุมด้านหน้ารถให้ลาดลง เพื่อลดความต้านทานอากาศ รายละเอียดเล็กๆ หลายอย่างถูกใส่เพิ่มเข้ามาอย่างขอบคิ้วโครเมียม และเส้นสายบนตัวรถ องค์ประกอบในหลายๆ มิติของ Fiat 500 ส่งให้มันขึ้นรับรางวัล Car of the Year โดย British Magazine Car ในปี 2007 World Most Beautiful Automobile Top Gear Best City Car และอีกหลายรางวัลเลยครับในช่วงปีนั้น นับเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า การเอาดีไซน์เก่าๆ มาปัดฝุ่นใหม่ ก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่เลวเหมือนกันครับ เอาล่ะ หลายๆคนอาจจะกำลังขมวดคิ้วเม้มปากตึงอยู่ว่ารุ่นนั้นล่ะ รุ่นนี้ล่ะทำไมไม่เอามาเล่าบ้าง ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเอามาเยอะกว่านี้มันก็ไม่ใช่10อันดับนะที <laughs> ฮ่า จริงๆก็มีรถอีกหลายคันที่ถึงจะทำตอนต่อไป เราก็คงไม่ได้ยกมาเล่าในหมวดหมู่นี้อยู่นะครับ อย่างยี่ห้อมิตซูโอกะที่เป็นรถแปลงโฉม ตรงนี้เราขอแยกไว้หมวดพิเศษอีกตอนแล้วกันครับ เอาล่ะ จนกว่าจะฉีดโบท็อกซ์สวัสดี